สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ TaamJai Channel นะครับ กับเกม Diablo 4 นะครับ เราจะมาพูดถึงว่าเราควรจะทำอะไรก่อนมาเริ่มเล่นใหม่ เริ่มเล่นใหม่ปุ๊บสิ่งแรกนะครับที่ควรทำคือการเคลียร์ quest ในเรื่องหลักครับ ให้จบทั้งหมดเลยในเรื่องหลักเนาะก็คือทำไปเรื่อยๆครับสีเหลืองๆตุ่มสีเหลืองๆพอดีตัวเนี้ยทำจบแล้ว ตุ่มเหลืองๆเห็นไหมครับมันก็จะมีให้ทำไปเรื่อยจนเสร็จ พอจบแล้ว เราจะข้าม World Tier วิธีข้าม World Tier ก็คือไป World Tier 3เนาะสมมติเราเล่น World Tier 1นะครับเล่น World Tier 1เลยตั้งแต่แรก เล่นไปเลย พอเล่นเสร็จปุ๊บพอจบในเรื่องเสร็จปุ๊บเราให้ย้ายมาเป็น World Tier 2เพราะว่าการจะไป Nightmare เห็นไหมครับต้องการให้จบดันของนี่ครับ Set the อันเนี้ย Cathedral of Light ของ World Tier 2ของนี่ครับ Veteran เห็นไหมครับ แปลว่าพอเราจบเรื่องจาก Act 1แล้วนะ ไม่แนะนำให้เล่น Act 2นะครับ เพราะว่าของอ่ะ drop ไม่ต่างกันเห็นไหมต่างแค่ EXP กับเงินแค่นิดหน่อย ทีนี้พอเราจะจบเนื้อเรื่องปุ๊บแล้วก็ย้ายเป็น World Tier 2แล้วเป็นดันอยู่ตรงไหน ผมจะพาไปดูดันนะครับ ผมจะพาไปดูดัน กด map เราอยู่เมืองคาวชาดคือเมืองเกิดเลยครับ เมืองแรกเลยครับ เมืองใหญ่ นี่ครับดันอยู่นี่ก็คือขึ้นจาก warp มาใช่ไหมครับเขาวิ่งมาเลย มาเลยครับมาเลย เคลียร์ดันนี้ครับ เปิดประตู เข้าไปเคลียร์เห็นไหมครับชื่อดัน Cathedral of Light พอเคลียร์ดันเสร็จ เราก็จะสามารถย้าย World Tier ได้ครับ ชุบชุบไปที่ต้นไม้นะครับวิธีย้าย World Tier ก็เมืองเดิมครับ พอเราลงดันเสร็จปุ๊บกลับมาคุยตรงนี้ เราก็จะย้ายไปที่ World Tier 3ได้ครับเนี่ย World Tier 3แล้ว พอย้ายมา World Tier 3เสร็จ ให้เรามาคุยกับต้นไม้ก่อนครับ เพื่อปลดระบบ มันจะขึ้นเป็น quest ขาวนะครับ มันจะปลดระบบนะครับ เดี๋ยวขึ้นเป็น quest ขาวนี่ครับ Whisper of Death นี่เหมือนเกมภาษาอังกฤษ นี่ครับ เราก็จะมาที่ต้นไม้ มาคุยกับต้นไม้สองทีนะครับ คุยคุยคุยตึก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 ปุ๊บ มันจะปลดเมืองนี้มาครับ เมืองสีชมพู เดี๋ยวผมหาก่อนนะเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อีเวนต์ครับ อีเวนต์ธรรมดา มันจะปลดเมือง เมืองไหนนะมี warp แล้วมีดัน เฮ้ยผมลืมว่ะ คือพอดีผมปลดแล้วมันเลยไม่ภาพมันเลยไม่เหมือนเดิมนะครับ เฮ้ย นี่ครับนี่ครับ มันเป็นเมืองนี้ครับ แต่ว่ามันจะเป็นสีชมพูเหมือนตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมี quest พอมันจะมาปลดเมืองนี้ครับ ให้เรามาทำ quest ตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลงดัน1 2 3หรือจะมี quest ตรงนี้ตามทาง ซึ่งดันตรงนี้ครับ มันจะไปขึ้นแบบสีชมพูแบบนี้ครับ เป็น quest แบบนี้ เห็นไหมครับ พอเราทำเสร็จปุ๊บ ต้นไม้จะเก็บแต้มข้างล่างเห็นไหมครับ Grim Favor พอ Grim Favor เต็ม10ครั้งแรกนะครับ เต็มปุ๊บเราไปคุยกับต้นไม้เหมือนเดิม แล้วมันจะปลดเป็นแบบผมครับ เห็นไหมครับปลดเมืองอื่นๆ ให้กลายเป็นลงดันได้ทำ quest ได้ทุกเมือง เห็นไหมครับ เวลาลงดันจะเป็นอย่างนี้ครับ รางวัลเหมือนกันเลย เหมือนเมื่อสักครู่ที่เห็นเลยครับ แต่ว่า คนละเมืองนะครับ เมื่อทำปลด quest แล้วเสร็จมันจะได้นี่5 Grim ถ้าลงดัน5 Grim Favor กับของปลดล็อกก็คือตามดันปกติเลยครับ แล้วก็ Grim ไปรับของนี่มีโอกาสออกของส้มของอะไรเลยเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ต้นไม้ แล้วก็ปลดเสร็จ อย่าพึ่งไปรีบทำตัวทำของอะไรมากมายนะครับ ให้เราตามหาเสาลิลิสเป็นขั้นต่อไปนะครับ ย้อนก่อนขั้นแรกจบในเรื่อง ลงดันย้าย World Tier คุยกับต้นไม้ ถูกไหมครับ คุยเสร็จตามหาเสาลิลิสทั้งหมดในเกมครับ160ต้น นี่ครับ มีทุก map ผมซูมให้ ทุก map เห็นไหมครับ ตามหาเสาลิลิสทั้งหมดเลยนะครับ ย้ำว่าทั้งหมดครับ ทั้งหมด ตามหาเพื่อพระเพื่ออะไร1บวก เสาลิลิสตัวนี้นะครับ บวก all status ตรงนี้ครับ68ทั้งหมด เยอะนะครับ มันมีผลอะไร status ตรงนี้มีผลอะไร มันจะมีผลตอน Paragon ครับ Paragon คืออะไร หลังเลเวล50เกิดกระดานนี้มาครับ Paragon จะทำให้เราปลดล็อกเนี่ยครับ1เวลจะได้4ก้อน4 Paragon เห็นไหมครับ ปลดล็อก Paragon เพื่ออัพ status ตามที่เห็นเลยครับ มี 5% ไว้นะ ไม่ธรรมดานะ แล้วก็จะก้อนเด็ดๆก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมบวก maximum life ก้อนแบบพิเศษหน่อย คือใช้ค่าอัพเท่ากันคือ1แล้วจะมีรูให้ซ็อกเก็ตให้ใส่ glyph นะครับ นี่ glyph เราก็เลือกที่มันตรงสายกับเรายกตัวอย่างของผมเนาะ glyph อันนี้บวกค่า8เนี่ยครับ increase 1.6 damage to variable ก็คือถ้าค่าคีเวลาศัตรูอ่อนแอครับ ทุกๆ5 dex ที่อยู่ในแดงใน rank นี่คือแดงๆเห็นไหมครับ rank มัน ทุกๆ5 dex เนี่ย dex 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 อันไหนเป็น dex มันก็จะบวก variable เห็นไหมครับ เพิ่มขึ้นมา แล้วไอ้ addition bonus จะมาจากเมื่อ dex เกิน 25 ในรอบๆใน rank เห็นไหมครับ เหมือนเดิมในรอบๆ จะทำให้เวลาศัตรูครับ ตีเราครั้งแรกครับ จะโดนไปเลยครับอ่อนแอ3วิแปลว่าอะไรอ่ะ มาถึงแม่งตีเราปุ๊บเราสวนกลับเลยอ่ะ แต้มเหลืองขึ้นเลย อันนี้ rune ของผม Barbarian นะครับ แต่ว่ามันเกิดได้แค่ 20 วิต่อครั้งก็จะมีระยะเวลาห่าง เห็นไหมครับ อันนี้ต้องการ dex เท่านี้ แล้วจะถ้ามีผลอะไรนะที่พูดเมื่อกี้ไม่เห็นเกี่ยวข้องเลยนี่ครับ ดูช่องพิเศษที่บวก Physical Damage 20% เห็นไหมครับ ต้องการ Strength 200 เห็นปะ เราบวกมา 68 เราได้เปรียบแล้ว ถ้ากระดานเราเริ่มต้นนะครับ นี่ดูต้องการ Dex 660 ต้องการ Will Power 160 เห็นไหมครับ สิ่งที่มันต้องการมันต้องการเยอะขึ้นดูตัวนี้ต้องการ Dex 270 เห็นไหมครับ เป็นพื้นฐาน 2 เมื่อปลด Release แล้วนะครับ กด M แล้วกด W เนาะในเกม กด Release จะได้ค่า Renown นะครับ ค่าชื่อเสียง 10 มันก็จะเพิ่มตรงนี้ครับ EXP โบนัสเวลาเราตีมอนเห็นไหมครับ ตามขั้น แล้วก็ได้ skill point 1ยาครับปลดยาอีก 2 เมื่อปลด Release ปลดทั้ง map น่าจะได้ถึงขั้น 3 นี่ครับ เหมือนในนี้ครับ ขั้น 3 อันนี้ ก็คือได้ skill point 2 แล้วก็ยา 1 เห็นไหมครับ ทุกอันเนี่ยนี่ปลด Release หมดแล้ว แต่ว่ายังไม่เริ่มทำอะไร มันก็จะเท่าๆกันครับ เห็นไหม ก็คือ 3 ช่องนี้ ครับ นี่ครับคือประโยชน์ของ Release และได้ EXP ระหว่างปลดด้วยนะครับสำคัญมากนะครับได้ EXP มากขึ้นและ status เพิ่มทำให้เราแน่นขึ้นตัวละครเราแน่นเอ้ยทำไมตัวเหมือนกันของเหมือนกันถึงแน่นไม่เท่ากันนี่แหละครับ Release เสาจบเรื่อง Release ไปนะครับ พอจบ Release หมด ทีนี้เรามาไล่ทำของครับ ไล่ทำของเราจะทำของพื้นฐาน เอาแค่เราเล่นนะครับ เอาแค่เราเล่น เล่นได้ใน World Tier 3เพื่อไป World Tier 4แล้วค่อยทำของต่อเฮ้ยของส้มเยอะจังเลยหาจากไหนหรอ ปัญหานี้เลยครับ ของส้ม นี่ครับ ดาบติดไฟเห็นไหมครับ เขาเรียกว่า Helltide เมื่อเราเจอแบบนี้ให้เรา warp ไปเลยครับ วันนี้ได้ยกตัวอย่างพอดีเนาะ Helltide นะครับ นี่คือระบบ Helltide เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ Helltide warp มา ดูนะครับ มันจะมีอยู่แค่ World Tier 3ดาบปักไฟ Helltide มันจะให้เราตามหาอะไรครับ ลูกไฟ ลูกไฟตัวนี้เพชรไฟเกิดจากมอนในพื้นที่สีชมพูตรงที่เราอยู่นะครับ พอดีเลยนี่เดี๋ยวผมตีโชว์เลยนะ ตึมตึมไป เอาตัวนี้ทำไมน้องไม่ drop ล่ะ เขินเลย ดูนะครับ เดี๋ยวผมตีโชว์เลย drop มาแล้ว1เม็ด เป็นตัวอย่างให้เฉยนะครับ แล้วยังไงต่อครับ เราต้องรวบรวมให้ได้ตามจำนวนเท่าจากจำนวนหีบ เดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้ครับ หีบพอดีเห็นหีบในหน้าจอพอดี นี่ครับ อันนี้จะเป็นกางเกง เห็นไหมครับ มันมีบอกใบว่า เอ้ย นี่โอกาสได้กางเกงสูงนะ แต่ก็ไม่ 100% 75 เหรียญ แต่ผมแนะนำให้คุณตามหา ที่เป็น 175 ถ้าไม่ได้จริงๆต้อง 150 เพราะ 175 มีโอกาส drop ส้มตั้งแต่ 1 ถึง 6 ชิ้นที่ผมเคยเห็นมานะครับ 1 ถึง 6 ชิ้นตัวผมเองเคยได้มากสุด 4 ชิ้น ทีนี้เราก็ต้องตามหาหีบเอา แล้วก็ฟาร์มมอนเอา เวลาเล่นมันจะมี 1 ชั่วโมงครับ เพราะฉะนั้นต้องขยันดู map หน่อยว่า เอ้ย Helltide มาแล้วนะ อันนี้คือเห็นไหมที 2 3 ข้อระวังของ Helltide มีอะไรบ้าง Helltide ตัวนี้สิ่งที่น่ากลัวคือการตายครับ เฮ้ย ตายมันน่ากลัวยังไง เรากดเกิดได้ เพื่อนก็ชุบได้ ถ้าเราตาย แต้มที่เราสะสมมาจะหาร2เลยครับ หาร2เลยนะ เก็บมา100เหลือ50เลยนะ เก็บมา200เหลือนิดเดียวเลยนะ เหลือ100เดียวเลยนะ นี่แหละครับ แล้ว Helltide เราจะเก็บแต้มไวๆยังไง ครับ เราวิ่งหาเลยครับ อีเวนต์ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ วิ่งหาอีเวนต์ วิ่งหาอีเวนต์ แล้วอีเวนต์เราล่ะ ไม่ขึ้น มาแล้วครับ อีเวนต์ครับ มาแล้วครับ ทีนี้พอเราวิ่งหาอีเวนต์นะครับ นี่ อันนี้อีเวนต์ทำลาย มันจะมีมอนเยอะครับ แล้วทีนี้มันจะ drop ง่าย ในอีเวนต์เนาะครับ ยกตัวอย่าง ดูนะครับ เรามี10เราตีไปเรามี11ก่อนก็ได้ครับ เราก็ทำอีเวนต์ครับ ไล่ช่วยทำอีเวนต์กันนะครับ อีเวนต์ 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 เห็นไหมครับ มอนมันจะมาเรื่อยๆ มันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอะชุกชุม ชุกชุม มันจะชุกชุมหน่อย จะมีมอนโผล่มาเรื่อยๆครับ แล้วแต่อีเวนต์ ถ้าเป็นอีเวนต์แบบเป็น wave มอนบุกอะครับ ยิ่งดีครับ มันอันนั้นจะง่ายมากเลยอะคือแบบอุ้ยแป๊บเดียวเต็มอย่างงี้ อันนี้เป็นเราเป็นอีเวนต์ทำลายประตูเนาะ มันก็ มอนไม่เยอะเท่าไหร่ตอนนี้ แต่ว่าก็ได้เยอะนะครับ ได้เยอะ ได้เยอะ ได้เยอะเลยครับ ลองดูอีเวนต์ทำลายประตู ประตูอยู่ข้างล่างนะครับ ยิ่งมาเป็นปาร์ตี้ยิ่งดีครับ ช่วยกันหาของ ช่วยกันหาจุดหีบครับ ยิ่งดีเลยครับ เพื่อนตี drop ไอ้เม็ดเม็ดเราก็ได้ด้วยนะครับ ที่ในส่วนของ Helltide พอตีเสร็จบอสมา เดี๋ยวเราจะค่อยเก็บผลงานเราทีหลังเนาะ เดี๋ยวเรา ทักทายคุณบอสก่อน แต่ว่า2นาทีครึ่งจะทันไหมนะ เราอยู่คนเดียวด้วย นี่นะครับ นี่นะครับ ตีบอส จะทันไหมเนาะ เราอยู่คนเดียว ตีบอส ตีบอส Helltide กูจะตายไม่ได้ดูเลยว้ายเขิน ไม่ได้ดูเลือดเลยนะครับ อันนี้มันตาบอดของมัน นี่บอสมันก็ skill น่าจะทันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองจบอีเวนต์ได้1อีเวนต์เนาะ มันจะได้แบบพอดีกรุบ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  อันนี้บาบาก็บิวเบื้องต้นนะครับ บิวเบื้องต้น คนที่พี่เขาบิว damage ล้วนๆนะครับ โอ้โห โหดกว่านี้เยอะเลย บอสจะตายแล้ว เราจบก่อนเนาะ เดี๋ยวจะได้ไปต่อ จะได้แบบ ดูทางอื่นต่อ จะหนีอีกเหรอเพื่อนทีสุดท้ายแล้วเพื่อน จบอีเวนต์นะครับมันก็จะมีหีบเหมือนปกติเลย ก็เก็บไปนี่ครับพอเราเป็น world tier 3เห็นไหมครับของมันจะเป็นมีเว็บข้างหลัง มันใช้พลังเยอะกว่าของทั่วไป ทีนี้แล้วก็วิ่งหาหีบเดี๋ยวผมจะลองหาหีบให้ดูนะครับว่าจะเจอไหมนะเราไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า เราดูใน map ได้เลยครับหมายถึงว่าวิ่งผ่านแล้วมันอยู่ใน minimap ขึ้นให้เราดูเลยครับ วิ่งไป หาหีบเมื่อกี้เราเกิดเจอหีบ75เนาะ เดี๋ยวเราหาหีบไปเจอก่อน175ไม่รู้จะเจอไหมนะครับเวลาก็เหลือแค่14นาที เดี๋ยวเราจะลองวิ่งหาหีบ มีหนึ่งหีบฝั่งซ้ายเราเห็นแล้วนะครับเห็นไหมครับใน minimap ทีนี้ก็หาทางไป อยู่ turn หน้าเนาะอยู่ turn หน้าอยู่ turn หน้า อยู่ turn หน้ามา อีเวนต์ใหม่แล้วครับฝั่งซ้ายเห็นไหม คือเราต้องรีบเล่นแต่เวลาชั่วโมงนึงยังไงก็ทันทุกคนครับทันทุกคนไม่ต้องกลัวอันนี้125ครับเห็นไหมอันนี้125หีบมันจะขึ้นแล้วแต่หีบนี้โอกาสก็จะเยอะขึ้นเห็นไหมครับ125โอกาสได้ของส้มก็จะเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นของส้มหาไม่ยากครับ สำหรับกิจกรรมนี้ ต้องมากับเพื่อนนัดกันมาเร็วๆขยันขยัน นี่125ถือว่าเยอะนะครับถือว่าเยอะแล้ว สำหรับเฮลไฮนี่เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับว่าจะได้รู้ว่าเอ้ยเฮลไฮมันเป็นยังไงแล้วเฮ้ยมันของส้มมันได้เยอะง่ายจังหรอทำไมคนบอกว่าเอ้ยมันง่าย นี่ครับของทองมีชื่อตามหลังก็จะ drop ดีกว่า ก็จะ status ดีกว่าครับ ทีนี้ผมมีอยู่เท่าไหร่ละ57ละ เดี๋ยวผมลองดูแป๊บนึงนะ ผมลองเผื่อได้75เดี๋ยวลองไปเปิดหีบให้ดูหีบนึงแต่ว่าเป็นหีบ75ผมไม่แนะนำให้เปิดนะแนะนำ125นะครับที่ผมเคยพูดได้175นะครับ ถ้าเจอถ้าไม่เจอก็ต้อง150ครับอย่างน้อย อันนี้เป็น quest อะไรนะ quest อะไรนะ นี่มีคนพี่คนจีนมาเขาเริ่มรู้แล้วครับเขาเริ่มมากัน อันนี้คือ Quest Survival นะครับ ต้องเอาให้พวกนี้รอดนี่มีคนช่วยไหมเขาตีเราก็ได้ครับ ผมบอกว่าเอ้ยมาเป็นตี้ดีที่สุดครับนี่มาแล้วครับพี่คนจีนมาช่วยอีกแล้ว ช่วยกันครับ เน้นสามัคคีคือพลังครับอันนี้ เดี๋ยวผม บอลมาเดี๋ยวผมช่วยรีบฆ่าได้75แล้วผมไปเปิดหีบแล้วก็เราจะไป วิธีฟาร์มของต่อไปนะครับ ไอพี่จีนเขาตีตรงไหน นี่เขาตีดอกให้เราเราก็ไปเก็บเลย โอ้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 โดนเฟียโดนเฟีย คนเยอะครับคนเริ่มเยอะเราเริ่มมีพลังครับ เราเน้นหมาหมู่ครับ นี่เขาตีดอกให้เราเต็มเลยครับเป็นไหมอุ้ย แล้วก็ world นี้ครับเพชรจะ drop เป็นเม็ดขั้นใหญ่ขั้น3แล้วนะครับไม่ต้องแบบเอ้ยเก็บแต่ขั้นหนึ่งแต่แรกอะไรอย่างนี้อันนี้เราครบ75แล้วเนาะแต่ว่าไอ้นี่มันจะครบแล้ว มันจะหมดเวลาแล้วขอจบอีกอีเวนต์หนึ่งแล้วกันครับ มันจะได้แบบว่า พอดีพอดี ตีหนึ่งหนึ่งเอาเพื่อน เห็นไหมครับ เพชรเป็นเม็ดสี่เหลี่ยมเลย ถ้าเกิดจาก tier แรกอะแม่ง drop น้อยมาก แต่อันนี้คือน่าจะเวล40นะครับ เริ่ม drop แต่ว่าอันนี้คือแบบมันเริ่มแบบ drop เยอะขึ้น drop ง่ายแบบเห็นได้ชัด อันนี้หีบครับ เห็นไหมอีเวนต์ก็จะได้หีบง่ายครับ ได้ของส้มง่าย คือนี่คือแบบทุกอย่างคือมาฟาร์มที่นี่ทีนี้ผม จำได้ว่าหีบมันอยู่แถวนี้นะแถวบ้านปะเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปหีบ75นะครับ จะได้เปิดให้ดูเลยว่า เอ้ย 75 เป็นยังไง เราจะได้ไปต่อได้นะครับ เฮลไฮนะครับ ขอให้หีบอย่าหายนะครับ หีบมันมีหายด้วยนะครับ มีเปลี่ยนที่ยังอยู่ ยังอยู่ นี่เป็นตัวอย่างของเฮลไฮนะครับเดี๋ยวไปเปิดหีบไปดู อันนี้บอกนะครับ มัน 75 ผมไม่แนะนำ แต่นี่ผมทำคลิปให้ดู กดดูครับ เปิด โอ้ มันก็กี่เพื่อนทุกคนสามารถเปิดได้หมดนะครับในตี้ นี่ก็คือ อย่างน้อยก็ส้ม ไอ้ทองแบบนี้ครับ ทองแบบมีชื่อ ต่อท้าย เห็นไหมครับ เป็นกางเกง ทองมีชื่อต่อท้ายมันจะมีแสงเห็นไหมครับ status จะดีกว่าแบบไม่มีแสงนะครับ อันนี้ดูนี่ เห็นไหมครับ มันก็จะมีดอกของดีขึ้น นี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะครับ สำหรับ เฮลไฮ วิธีเล่นนะครับ ต่อไป เฮ้ย ของหาจากไหนได้อีกอะครับ ของส้มอะมันต้องมีมากกว่านี้ไหม ผมจะบอกว่าทีเด็ด ที่สุด คือการ ได้ป้ายนี้มาครับ ตีมอนทั่วไป ตีก๊อบบิน ตีอะไรก็ตาม ดูนะครับ เขาเรียกนี่ครับ Nightmare Sigil มันจะมีเวล tier ของ Nightmare Sigil อยู่ครับ เห็นไหมครับ แต่นี่ tier 6 อยู่ข้างบนครับ อันนี้ tier 12 อันนี้ tier 8 อันนี้ tier 4 นะครับ มันก็จะ drop ตั้งแต่ tier 1 แล้วก็สุ่ม drop ในด้านนั้นเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ แล้วมันดียังไง ของข้างใน drop ดีมากๆ ต้องบอกว่าดีมากๆ ส้มบ่อย อะไรบ่อย อันนี้เดี๋ยว ผมจะหาโอกาสเวลาแล้วลงให้ดูนะครับ โอเค Nightmare Sigil เสร็จ เฮ้ย นอกจาก Nightmare Sigil เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ของพอประมาณเลยครับ ได้อย่างนี้เลยครับ หลังจากนั้นเราต้องทำอะไรต่อในการวิวตัว พารากอนนะครับ อัพพารากอน กระดานพารากอน เราก็เลือกเลยครับที่เราชอบ เห็นไหมครับ ตามที่บอกเส้นทางพารากอน ทีนี้หลังจากนั้นตีบวกครับ สำคัญมาก ผมก็ไม่คิดว่าจากการที่เราตีบวกเนี่ยครับ แค่ 3-4 ก็พอแล้วครับ ขั้นต้น ก็จาก damage จากหลักร้อยกลายเป็นหลักพัน และคิหลักหมื่นครับ จากคิหลักพัน แล้วเอ้ย ทำไมผมยังไม่ถึงล่ะ เรามาดูตรงนี้ครับ เห็นค่า skill สีส้มไหมครับ แต่ละอัน ค่า skill สีส้มแต่ละอันครับ มันจะ support skill ของเรา เราต้องหาให้ตรง อย่างผมอันนี้สองอันนี้ combo กันนะครับ แต่ เมื่อเจอเราตี Elite Monster เราจะได้ barrier ส่วนอันนี้เมื่อเรามี barrier เราตีแรงขึ้น 19% นี่ก็ combo หนึ่งละ อันนี้ยกตัวอย่างของ Barbarian นะครับ อันนี้มีทุกอาชีพนะครับ เรื่อง combo อันนี้เราใช้ได้ ส่วนนี้ตะโกนลด cooldown พวกนี้ครับ ตะโกนแล้วเราจะได้ mana ปั่น ผมก็ได้ปั่นต่อเนื่อง อันนี้ล่ะ ตะโกนแล้ว mana เด้งอีกวิละ2เฮ้ยแล้วเห็น แล้วเขาบอกว่ามี codex คืออะไร เรากดอย่างนี้ครับ กด tab มาเปิดแผนที่มา collection codex power อันนี้โชว์เฉพาะอาชีพ เป็นแบบของส้มพื้นฐาน ซึ่งเราหาได้เลย ตามดัน วิธีหายังไง สมมติผมอยากได้อันนี้ เราลองติ๊กอาชีพของเรากันนะครับ เราอยากได้อันนี้ เราคลิก มันก็จะ pin to map ให้ครับ แล้วก็กด M ดูได้เลย เห็นไหมครับ มันก็จะลากมาเลย คุณลงดันนี้นะ แล้วคุณจะได้มา เห็นไหมครับ เราก็อ่านว่าเราอยากได้ตัวไหนที่มาใช้เป็น combo กันของอาชีพเรา show my class แล้วทีนี้ทำยังไงล่ะ ทำยังไง ให้เรามาตัว นี้ครับ คนทำ op คนทำ op เนาะ มาดูคนทำ op จะได้ เข้าใจเบื้องต้นในคลิปเดียวเลย พื้นฐานแน่นๆ จบๆ คุยปุ๊บ อันที่สอง คือการเอาอาวุธส้มมาย่อยให้เป็นเอเปกซึ่งวิธีนี้ผมยังไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า ใครเอา ทำออกมาปุ๊บ อันไหน มาใส่อันนี้ไปครับ ของส้มอะไรมาใส่ไป มันจะอยู่ในครั้งเดียว ผมทำให้ดูเลยก็ได้ อันนี้แค่ 18% เนาะทำปุ๊บกดปึ้ง มันจะมาอยู่ตรงนี้ครับ aspect แล้วเวลาใส่ยังไงพอได้ตัวนี้มา อันแรกครับ item เราใช้ item สีทองเลย เราอยากได้ให้ไหนได้ สมมุติเราใส่ดาบนี่ไปนะครับ นี่ ทีนี้มี2แบบครับ แบบจาก Codex Power Codex Power ที่เราปลดมาจากดันเมื่อกี้ที่ผมบอกเห็นไหม เห็นไหมครับ มันก็จะบอกเลยว่าคุณจะได้ 11% เห็นไหมครับ ซึ่งเป็นค่าต่ำสุดเสมอเห็นไหม11 มัน max 20 เห็นไหมครับ หรือเราจะเอา Codex Power เนี่ยเอาใหม่เราต้องเอาออกใหม่กึ๊บกึ๊บ เราจะเอาจากตรงนี้นะครับ Apex ใส่เข้าไป บึบมันก็จะเป็นค่าเดิมจากค่าเดิมใน 18% เห็นไหมครับ จากอันเดิม มาให้นี่ก็เป็น 18 เต็ม 25 เห็นไหมครับ วิธีใส่เลือกดังใดอย่างหนึ่งครับ แล้วก็กด ไปเลยนี่เราขาดวัตถุดิบต้องย่อยจาก Legendary นี่นะครับ วิธีทำ ของส้มทั้งตัว ที่ตรงสายเอาแค่ตรงสายพอครับ เซตข้างในเราค่อยมาหาอีกทีนึง อันนี้เบื้องต้นนะครับ ทีนี้พอเราทำของส้มตีบวกแล้ว ทีนี้เราก็มาทำสิ่งสุดท้ายครับ เก็บรายละเอียดเนาะ นี่ครับ เรามาทำ side quest ก็ได้ หรือจะทำ area หรือจะทำ side dungeon ก็ได้ แต่ผมแนะนำเป็น side quest ครับ เพราะ side quest มันจะพาลงดันเอง ทำไมต้องทำนี่ครับ พอเราทำครบเห็นไหมครับ เต็มหมด เราได้ XP โบนัสเวลาฆ่าคนด้วยไอ้ฆ่ามอนด้วย แล้วก็ได้แต้ม skill Paragon ครับ 4 แต้ม ก็คือมาใส่กระดานฟรี 4 แต้มครับ นี่คือเบื้องต้นที่เราต้องทำนะครับ มันจะได้ฟรี 4 ช่องเลย ตึ้ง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 เลย เบื้องต้นที่เราต้องทำใน Diablo 4 นะครับ เอาแค่เบื้องต้นก่อน แล้วรายละเอียดเจาะลึก เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีเนาะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง TaamJai Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ